สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel ช่องนี้นะครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆ ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือ Channel เล็กๆช่องนี้ได้นะครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ มาเริ่มเนื้อหากันเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ2สเกลเซอร์ของทีมลิเวอร์พูลอย่างเคอร์ติส โจนส์และเทรนต์ อาร์โนลด์นะครับ ก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเกมนะครับ ด้วยการพาทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ การันตีนะครับ ผ่านเข้าไปเล่นยูโรปาลีกแน่นอนแล้วในฤดูกาลหน้านะครับ หลังช่วยกันยิงประตูนะครับ พาทีมลิเวอร์พูลชนะทีมเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ พร้อมทั้งช่วยนะครับรักษาความหวังในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกของพวกเราให้อยู่ต่อไปในอีก 2 เกมที่เหลือนะครับ ถึงนาทีนี้นะครับ ทีมนิวคาสเซิลและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดเมื่อไหร่นะครับ ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราก็พร้อมแซงในทันทีนะครับ โดยเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกนะครับ ยกให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเป็น Man of the Match นะครับทำให้ตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางเหมือนเดิมนะครับ ลงเล่นไปแล้ว 36 นัด มีอยู่ 65 คะแนนนะครับ ตามหลังทีมอันดับที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมนิวคาสเซิลพลาดเมื่อไหร่นะครับ ทีมพวกเรานะครับพร้อมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแทนในทันทีนะครับ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลการันตีนะครับไปเล่นยูโรปาลีกแน่นอนแล้วนะครับ แน่นอนครับเกมเมื่อคืนนะครับมีสถิติและเหตุการณ์น่าประทับใจมากมายหลายเหตุการณ์นะครับ ทั้งเหตุการณ์นะครับที่เคอร์ติส โจนส์นะครับยิง 2 ประตูนะครับตอบแทนความเชื่อใจของเยอร์เกนคล็อปป์ได้อีกครั้งนะครับ ทั้งสถิตินะครับที่ทีมผู้ชนะในพรีเมียร์ลีกได้ 7 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่ซาร่าทำแฮตทริกแอสซิสต์นะครับแม้จะพลาดการยิงประตูไปน่าเสียดายนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับเหตุการณ์ในสนามที่ผมชอบมากที่สุดในเกมเมื่อคืนนะครับก็คือตอนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลในสนาม King Power Stadium นะครับร้องเพลงของเฟอร์มิโนเป็นเวลานานมากๆนะครับประมาณ 10 นาทีได้ ก็มารอดูกันนะครับว่าเกมนัดหน้าที่ทีมลิเวอร์พูลนะครับจะเล่นเกมเหย้าในบ้านเป็นนัดสุดท้ายนะครับเฟอร์มิโนจะได้ลงเล่นอำลาแฟนบอลลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับโดยเกมนัดหน้านะครับทีมลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งในวันที่ 20 พฤษภานะครับวันเสาร์นี้นะครับ โดยเปิดแอนฟิลด์นะครับเจอกับทีมแอสตันวิลล่าในเวลา 3 ทุ่มครับผมก็มาลุ้นและเอาใจช่วยไปด้วยกันนะครับเกมกับแอสตันวิลล่านะครับก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมนะครับที่ยากแน่นอนสำหรับพวกเรานะครับ ประเด็นต่อมานะครับผมเว็บไซต์ This is Anfield นะครับได้ออกมาจัดคะแนนเรตติ้งนะครับของผู้เล่นลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนนะครับผมอลิซอนนะครับได้ไป 7 คะแนนนะครับก็ถือได้ว่านะครับอลิซอนทำหน้าที่ได้ดีระดับหนึ่งนะครับผู้เล่นเลสเตอร์นะครับพยายามกดดันอลิซอนหลายครั้งมากๆนะครับแต่อลิซอนก็สามารถแก้สถานการณ์ฉุกเฉินนั้นได้นะครับเทรนต์ อาร์โนลด์นะครับได้ 9 คะแนนนะครับมีส่วนร่วมกับเกมมากในเกมเมื่อคืนนะครับสัมผัสบอลมากถึง 125 ครั้งเลยทีเดียวนะครับและยังยิงฟรีคิกนะครับเข้าไปอย่างงดงามได้อีกด้วยนะครับโคนาเต้นะครับได้ 7 คะแนนนะครับฟานไดนะครับได้ 8 คะแนนนะครับฟานไดเมื่อคืนก็เล่นค่อนข้างนิ่งนะครับนิ่งมากๆนะครับก็ถือได้ว่าฟอร์มการเล่นของฟานไดกลับมาแล้วเลยได้เลยทีเดียวนะครับผมแอนดรูโรเบอร์สันนะครับได้ 7 คะแนนนะครับฟาบินโญ่นะครับ 8 คะแนนนะครับก็ตัดเกมได้ดีนะครับสำหรับฟาบินโญ่ในเกมเมื่อคืนนะครับหยุดเกมรุกของคู่แข่งได้ดีนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ 7 คะแนนนะครับเคอร์ติส โจนส์นะครับได้ 9 คะแนนนะครับเว็บไซต์ This is Anfield ยกให้เป็น Man of the Match นะครับก็สมควรนะครับด้วยประการทั้งปวงนะครับยิงไป2 แอสซิสต์นะครับช่วงนี้นะครับเคอร์ติส โจนส์ก็โชว์ผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับตอบแทนความไว้วางใจจากเยอร์เกน คล็อปป์ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับฤดูกาลหน้านะครับมาดูกันนะครับว่าเคอร์ติส โจนส์นะครับจะไปได้ไกลได้สุดสักแค่ไหนนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าได้ 8 คะแนนนะครับเกมเมื่อคืนนะครับก็ทำไป3 แอสซิสต์นะครับแฮตทริก3 แอสซิสต์นะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่หลุดเดี่ยวนะครับแต่ยิงออกไปซะงั้นนะฮะก็ไม่มีรายชื่อเป็นผู้ทำประตูในเกมเมื่อคืนนะครับหลุยส์ ดิอาร์ตนะครับได้ 6 คะแนนนะครับก็ดูทรงแล้วนะครับหลุยส์ ดิอาร์ตนะครับต้องการเวลานะครับ match fitness อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับกว่าที่ฟอร์มการเล่นอันวูบวาบในสมัยในฤดูกาลก่อนของเขานะครับจะกลับมานะครับก็ให้เวลาหลุยส์ ดิอาร์ตอีกสักพักใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับผมโคดี้กักโป 8 คะแนนนะครับแม้จะยิงประตูไม่ได้เลยในเกมเมื่อคืนนะครับก็ถือเป็นนักเตะที่ทำงานเพื่อทีมหนักมากๆนะครับส่วนตัวสำรองนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมเมื่อคืนนะครับชอต้านะครับชอต้าได้ 6 คะแนนนะครับเจมิลเนอร์ได้ 7 คะแนนนะครับฟาบิโอคามิโยได้ 6 คะแนนนะครับก็มีจังหวะจับบอลนะครับพลาด หลายลูกเหมือนกันนะครับสัก 2-3 ลูกเลยทีเดียวนะครับฟาบินโยก็ต้องการ match fitness เยอะๆเหมือนกันนะครับฮาวิเอเลียตไม่มีคะแนนนะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นคะแนนนะครับของทางเว็บไซต์ This is Anfield นะครับที่ได้ออกมาให้คะแนนผู้เล่นลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนครับ หลังจบเกมนะครับเทรนต์ อาร์โนลด์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports ไว้ว่า เขามองว่านะครับตั้งแต่เคอร์ติส โจนส์หายเจ็บนะครับโจนก็พยายามผลักดันตัวเองอย่างหนักนะครับเพื่อให้มีส่วนร่วมกับทีม จนสามารถโชว์ผลงานของตัวเองออกมาตอบแทนโอกาสที่ได้รับได้นะครับโจนนะครับสร้างความประทับใจให้กับผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกคนนะครับและสร้างมาตรฐานของตัวเองขึ้นมา ซึ่งเทรนต์คิดว่านะครับนักเตะลิเวอร์พูลต้องช่วยกันรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ต่อไป เกมเมื่อคืนนะครับเคอร์ติส โจนส์นั้นโดดเด่นมากนะครับ พวกนักเตะลิเวอร์พูลนะครับต่างรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เห็นเพื่อนร่วมทีมยิงประตูได้ โจนนะครับก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถทำประตูได้ และสามารถนะครับกดดันคู่แข่งในกรอบเขตโทษได้นะครับ และเทรนต์นะครับขอยกเครดิตให้กับคล็อปป์นะครับที่ช่วยพาทีมลิเวอร์พูลชนะ 7 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับ ด้านเคอร์ติส โจนส์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันหลังจบเกมนะครับโดยเคอร์ติส โจนส์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่านะครับผลงานของเขานะครับในเกมเมื่อคืนนะครับอาจเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขากับทีมลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้นะครับเกมเมื่อคืนนะครับเขาครองบอลได้ดีมากและยิงได้ถึง 2 ประตูนะครับโจนยอมรับว่านะครับช่วงเวลาประมาณ 15 สัปดาห์ที่เขาต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากนะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาเชื่อว่าเขากลับมาแล้วนะครับเขามีส่วนร่วมกับทีมจนสามารถยิงประตูและช่วยเหลือทีมได้และเขานะครับก็สัญญาว่าจะพยายามทำให้ได้แบบนี้ต่อไปนะครับเคอร์ติส โจนส์นะครับยังบอกเคล็ดลับการยิงทั้ง2ประตูเมื่อคืนว่าวันก่อนแข่งทุกนัดนะครับทีมลิเวอร์พูลจะร่วมกันฝึกซ้อมการยิงประตูมากกว่าเดิมเป็นพิเศษนะครับซึ่งการซ้อมครั้งล่าสุดนะครับพวกนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับสามารถยิงประตูได้เยอะมากๆนะครับเขาจึงพยายามนะครับวิ่งสอดและวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษของทีมคู่แข่งนะครับเพื่อหาโอกาสยิงประตูนะครับจนเมื่อคืนนะครับสามารถยิงประตูได้ถึง2ประตูนะครับส่วนเรื่องที่เทนนะครับหุบเข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์เวลาทีมลิเวอร์พูลเล่นเกมรุกนั้นนะครับเคอร์ติส โจนส์ก็ยอมรับว่าตำแหน่งการเล่นใหม่ของเทนมีส่วนช่วยนะครับที่ทำให้เขานะครับฟอร์ม ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะเขานะครับจะเล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับจนสามารถทำแอสซิสต์และทำประตูได้นะครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับหลังจบเกมของเทรนต์ อาร์โนลด์และเคอร์ติส โจนส์ครับ ด้านคล็อปป์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับทาง Sky Sports ว่าเขารู้สึกตื่นเต้นนะครับและชอบทุกประตูที่ลิเวอร์พูลยิงได้เมื่อคืนนะครับการเก็บชัยชนะให้ได้ถือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ แต่ทีมลิเวอร์พูลนะครับยังคงมีเกมยากอีก 2 เกมที่ต้องลงแข่ง ตอนนี้นะครับทีมแอสตันวิลล่ากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อไปเล่นบอลยุโรปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับคล็อปป์รู้สึกมีความสุขมากนะครับที่ลิเวอร์พูลชนะทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้ เขายอมรับว่านะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลนั้นเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลเล่นในจังหวะที่แตกต่างจากเดิมนะครับ เขาเชื่อว่านะครับทีมคู่แข่งอย่างทีมนิวคาสเซิลและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับอยากให้ทีมลิเวอร์พูลแพ้ในเกมเมื่อคืนนะครับ แต่มันคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ทีมลิเวอร์พูลจะทำตามความต้องการของทั้ง2ทีมนั้นนะครับ และตอนนี้นะครับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมนิวคาสเซิลนะครับและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสะดุดหรือไม่ในอนาคตนะครับ และก็ไม่รู้เช่นกันว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับจะชนะใน 2 เกมที่เหลือได้หรือไม่นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเยอร์เกนคล็อปป์ครับ ประเด็นต่อมานะครับผมเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าว tier หนึ่งจากเว็บไซต์ The Athletic ที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 1 ล้านคนนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับของทีมฟุตบอลต่างๆในพรีเมียร์ลีกนะครับรวมถึงทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับโดยเดวิดออนสตีนนะครับได้ออกมารายงานว่านะครับกระบวนการนะครับการหาผอ.กีฬาคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลยังไม่เสร็จสิ้นนะครับลิเวอร์พูลยังคงเจรจากับทางยอร์กชมัตเคอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับและล่าสุดนะครับเดวิดวูดไฟนะครับผอ.ฝ่ายดูแลเรื่องการยืมตัวนักเตะก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งไปอีกคนแล้วนะครับเนื่องจากต้องการการนะครับหาความท้าทายใหม่ซึ่งผลงานที่ได้รับการชื่นชมมากที่สุดของวูดไฟนะครับมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่ 1 ก็คือนะครับการผลักดันดีลนะครับเนโกวิลเลียมย้ายไปทีมฟูแล่มแบบยืมตัวนะครับเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ก่อนที่เนโกวิลเลียมนะครับจะถูกขายให้กับทีม Nottingham Forest ในราคา 17 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับเรื่องที่ 2 ก็คือนะครับมีส่วนสำคัญทำให้ดีลหลุยส์ดิอาซย้ายมาที่ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จเมื่อช่วงเดือนมกราคมปีก่อนนะครับโดยวูดไฟนะครับและจิมม็อกซอนแพทย์ของทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับได้ตัดสินใจบินไปล่าลายเซ็นของหลุยส์ดิอาซที่ประเทศอาร์เจนตินาหลังจากทีมชาติโคลอมเบียนะครับอนุญาตปล่อยให้ดิอาซตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลได้ก่อนเกมที่ทีมชาติโคลอมเบียจะลงแข่งกับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงภายในทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจาก 3 แหล่งข่าวนะครับผม แหล่งข่าวที่ 1 คือเจคอบสไตเบิร์กครับเจคอบสไตเบิร์กนะครับนักข่าวนะครับจากเว็บไซต์ The Guardian นะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 100,000 คนนะครับก็ได้ออกมานะครับเขียนบทความนะครับรายงานว่าทีมลิเวอร์พูลและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็น 2 ทีมนะครับที่ต้องการตัวเมสันเมาท์มากที่สุดเหมือนเดิมนะครับแต่ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเป็นทีมเต็งอันดับที่1นะครับที่จะได้ตัวเมาท์มาร่วมทีมมากที่สุดนะครับแม้ว่าทีมเชลซีนะครับจะได้ตัวปอเชตติโนมาเป็นผู้จัดการทีมก็ตามนะครับ ส่วนในรายของมาเตโอโควาซิชนะครับที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเมาท์คือสัญญากำลังจะหมดในปีหน้าโดยนะครับทีมที่ต้องการตัวโควาซิชมากที่สุดในตอนนี้ก็คือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเจคอบสไตเบิร์กนะครับยังออกมาบอกเพิ่มเติมอีกว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับอดีตผอ.กีฬาของทีมลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งในรายชื่อแคนดิเดตผอ.กีฬาคนใหม่ของทีมเวสต์แฮมอยู่ครับ แหล่งข่าวที่ 2 คือแอนดี้เนเลอร์ครับแอนดี้เนเลอร์นะครับนักข่าวทีมข่าวทีมไบรตันนะครับที่มีนะครับผู้ติดตามทาง Twitter 50,000 คนนะครับก็ได้ออกมารายงานนะครับผ่านทางเว็บไซต์ The Athletic ว่านะครับตอนนี้เอเย่นของแม็กอลิสเตอร์นะครับและคาร์ลอสพ่อของแม็กอลิสเตอร์ยังไม่ได้นะครับตอบตกลงข้อเสนอของทีมไหนทั้งนั้นนะครับช่วงเวลาที่เหลือในฤดูกาลนี้นะครับมีผลต่อการตัดสินใจในอนาคตของแม็กอลิสเตอร์นะครับและแม็กอลิสเตอร์นะครับหากย้ายออกจากทีมไบรตันนะครับแม็กอลิสเตอร์ก็ต้องการย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะครับโดยเนเลอร์นะครับยืนยันอีกคนว่าตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลและทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น 2 ทีมนะครับที่ต้องการตัวแม็กอลิสเตอร์มากที่สุดครับ และแหล่งข่าวที่ 3 นะครับก็คือนะครับเยอรมันกาเซียโกวานะครับเยอรมันกาเซียโกวานะครับนักข่าวนะครับสายฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 70,000 คนนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษนะครับกับทาง The Anfield Talk ไว้ว่านะครับข่าวที่มีออกมาว่านะครับแม็กอลิสเตอร์จะย้ายไปร่วมทีมที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นไม่เป็นความจริงนะครับแม็กอลิสเตอร์นะครับอยากย้ายมาทีมลิเวอร์พูลแม้ทีมลิเวอร์พูลนะครับจะไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็ตามครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมและติดตามช anel เล็กๆช่องนี้ครับหากถูกใจคลิปนี้สามารถช่วยกันง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงการคอมเมนต์และส่ง super thanks เข้ามาก็สามารถช่วยเหลือช anel เล็กๆช่องนี้ได้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ